สวัสดีครับ ผมนายบีบีนะครับ ร่วมกับ ทางหอสมุดเบญจลัยนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มารีวิว กับหนึ่งอุปกรณ์น่าใช้นะครับ เป็นอุปกรณ์ เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ ช่วยอ่านหนังสือ DAISY นะครับ ก็คือใครที่ชอบอ่านหนังสือ DAISY เนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จัก Evo อี สิบ นะครับ แต่วันนี้ที่ผมมารีวิววันนี้จะมารีวิวเป็นของบริษัทฮิมนะครับ จากเกาหลีนะครับ เป็น Him Incorporated นะครับ เป็นเครื่อง อ่านหนังสือ DAISY ยี่ห้อเป็นชื่อชื่อรุ่นเป็นชื่อยี่ห้อเขานะ เป็น Blaze นะครับ ก็คือ B L A Z E นะครับ B L A Z E Blaze นะครับ ตัวนี้มาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มันต่างกับ ทำไมเขาถึง น่าสนใจนะครับ ผมว่าน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งมันมี OCR ด้วยแต่ผมเปิดออก อันนี้เป็นเครื่อง คล้ายๆกับ อ่าเราดูหน้าตามันก่อนนี่ นะครับ หน้าตามันจะเหมือนกับ โทรศัพท์มือถือยุคเก่าเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับหน้าตาคล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆจะมีปุ่มเต็มไปหมดเลยนะครับฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แต่ละปุ่มมีอะไรบ้างนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นแป้นข้างบนสุดนะครับ ข้างบนสุดตรงนี้ ตัวกลมๆข้างบนสุดนะฮะ จะเป็นปุ่มเปิดเป็น power นะครับลงมาก็จะมี ปุ่ม home screen นะครับก็ด้านซ้ายมือ นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเขาเรียกว่าปุ่ม สแกนนะครับ หรือว่าเป็นปุ่ม OCR นะครับลงมาก็จะเป็นลูกศรขึ้น นะครับ ลูกศรขึ้น ตรงกลางก็จะมีลูกศรด้วย เป็นตรงกลางนี่จะเป็น ปุ่มยืนยันนะครับ กดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกศรซ้ายขวา นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับก็จะมี เลื่อนลงมา แถวต่อจากลูกศรก็จะเป็นแถวที่สองนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม cancel แล้วก็ปุ่ม ปุ่มย้อนกลับ นะครับ จะมีอยู่สามปุ่ม นะครับ ต่อมาแถวต่อมานะครับจะเป็นแถวที่สี่จะเป็นปุ่ม numeric keypad ละ เป็นปุ่มตัวเลขนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่าหนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มเลขห้าก็จะมีจุดด้วยคนตาบอดจะรู้เลย เหมือนปุ่มโทรศัพท์เป๊ะนะครับ อ่า อ่ากดได้นะฮะทีนี้เรามาดู ด้านข้าง ด้านข้างซ้ายนะครับ จะมีอยู่สองปุ่ม ด้านข้างซ้ายนะครับ ถ้าหันเข้าตัวเราเนี่ยมันจะอยู่ ถ้าหันออกไปทางกล้องเนี่ยมันจะเป็นทางซ้ายนะครับ ถ้าหันมาทางตัวเรา ถ้าหันตัวเข้าตัวเราเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวา นะครับ มาดูว่ามีปุ่มอะไรบ้าง ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มแรกข้างบนสุดตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Quick Quick Record เป็นปุ่มอัด ตัวนี้สามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ บันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเลื่อนลงมาตัวที่สองนะครับ ตัวนี้เลื่อนได้ นะครับ เลื่อนได้ตัวนี้นะครับปึ๊บ เป็นการล็อกคีย์ เลื่อนขึ้นไป ปึ๊บอ่าอันนี้เป็นการปลดล็อกการใช้งานนะครับ ทีนี้มาดูด้าน ต่อมานะครับ ก็จะมีด้าน ยู เอส บี นะครับ อันนี้ จะมีแจ็ค ตัวแรกฝั่งนี้นะครับ แจ็คตัวนี้ เป็นแจ็คสำหรับ headset นะครับ สามารถฟัง ฟังได้นะครับ ฟังฟังเป็นระบบสเตอริโอฟังเป็นเพลง นะครับ ต่อมานะครับ ตรงกลางจะเป็น ที่เสียบชาร์จ หรือว่า เป็น ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C เอาไว้ชาร์จเครื่องด้วย แล้วก็เอาไว้ transfer นะครับ ก็คือเอาไว้ transfer ไฟล์ไปยัง คอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถที่จะเอาไฟล์เสียงที่เราทำมาเนี่ย สามารถเอาไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราได้ด้วย นะครับ ต่อไปรูสุดท้ายเป็นรูอันนี้นะครับ เป็นแจ็ค แจ็คนะครับ เป็นแจ็คไว้สำหรับเสียบไมโครโฟนนะครับ เป็นไมค์สตูดิโอไมค์หรือว่าไมค์นอกนะครับ เราสามารถอัดได้นะครับ โอเค เรามาดู ข้างต่อมานะครับ ฝั่งนี้ล่างสุดต่อจากไมค์นะครับ เลื่อนมาก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นที่ใส่ Memory Card นะครับ Memory Card ตัวนี้มันจะมีนะครับ เราสามารถ สามารถใช้มือกดเข้าไปนะครับ มันก็จะ ปุ่ม Memory Card ก็จะออกมา อันนี้ผมไม่ไม่ไม่กดนะครับ เพราะว่ามันมี Memory Card อยู่แล้ว ต่อมานะครับเป็นปุ่ม อ่า Volume นะครับ เป็นปุ่ม Volume หรือว่าเป็นปุ่ม อ่าแล้วแต่การใช้งานนะครับ ถ้าเป็นปุ่มเปิดเพลงก็จะเป็นปุ่ม Media Volume ถ้าเป็นปุ่ม DAISY ก็จะเป็นปุ่ม ความเร็วความช้านะครับ เป็นความเร็วช้านะครับ จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มเขาเรียกว่า ปุ่มโหมดนะครับ เอาไว้ปรับค่าต่างๆ เวลาเราฟังหนังสือ หรือว่าเอาไว้ปรับค่าต่างๆ เวลา เราฟัง media นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มีลูกเล่นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราผมจะเปิดเครื่องขึ้นมา
zero forty-two A M, Wednesday, February third, two thousand twenty-one.
โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่มันจะเปิด นะครับ ต้องกดแช่ไว้นะครับ แช่ไว้สักห้าวินะครับ ก็จะขึ้นมา
File manager.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นมา ตัวนี้นะครับมีกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกล้อง กล้องนี้ความชัดอยู่ที่ห้า ห้าเมกะพิกเซลนะครับ เอาไว้ทำเป็น โอ ซี อาร์ หรือว่าสามารถสแกนหนังสือได้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างลูกเล่นของมันนะครับ มัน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 มีเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ยากนะครับ ถ้าเราใครอยากจะใช้นะครับ โอเค เรามาลองดูว่ามีอะไร ลองลองดูสถานะ
ninety-six percent charged using battery, wireless LAN off, Bluetooth off, zero forty-three A M, Wednesday, February third, two thousand twenty-one.
โอเคนะ ครับ มันก็จะบอกบอกเป็นอ่าว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
File manager.
แล้วก็บอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับ เป็นปุ่มสถานะจะอยู่ด้านซ้าย ถ้าเราหันตัวโทรศัพท์ หรือว่าหันตัวเขาเรียกว่าเครื่องอ่าน DAISY เข้าหาตัวเราเนี่ย มันจะอยู่ด้านซ้ายมือข้างบนสุดนะครับ เดี๋ยวผมปรับ ขออนุญาตปรับ
Backwards speed seven.
โอเค
Rate six. Rate five.
โอเค มันจะได้ช้าๆนะครับ เราจะได้ฟังให้เข้าใจนะครับ ผมปรับเร็วนะครับ เดี๋ยวลองอ่านอีกครั้งหนึ่ง
ninety-six percent charged using battery, wireless LAN off, Bluetooth off, zero forty-four A M, Wednesday,
โอเค อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเวลานะครับ ก็แต่
File manager.
วันที่ถูกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ File Manager นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามีอะไรบ้าง
Media player.
อ่า มี Media Player นะครับ เราสามารถเปิดฟังเพลงได้นะครับ ระบบเสียง speaker ตัวนี้นะครับ ให้เสียงในระบบสเตอริโอนะครับ
Book reader.
อ่า Book Reader นะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปอ่านหนังสือได้ด้วยนะครับ ซึ่งในหนังสือนี้ก็จะมีลองเข้ามาดู
Blaze E T User Manual, English.
อ่า ก็จะอันนี้ เป็น
D O C O N.
มันก็จะมีเมนูของการ
I'm using a Braille display. The Blaze E T allows me to view prompts, menus, lists, and text document or book content.
โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือ DAISY ที่มันมีให้อยู่แล้วเป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมขอออกออกก่อนนะครับ
Book reader.
โอเคนะครับ อันนี้เป็น DAISY เนาะ Book Reader นะครับ ลงมาอีกนะครับ ใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับตัวนี้
Radio.
Radio นะครับ อันนี้ก็เราสามารถแน่นอนถ้าเราอยากจะฟัง Radio ก็สามารถเปิดวิทยุได้ด้วย ฟังเป็นเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับที่สำคัญต้องต่อนะครับเพื่อเพื่อการฟังที่ชัดเจนต้องต่อสายเข้าไปก็อาจจะฟังผ่านหูฟังนะครับ เพราะมันจะได้เป็นเสาอากาศให้เรานะครับอ่าอันนี้ไม่มีเสียงขึ้น
Five megahertz.
เพราะว่าผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ผมไม่ได้มีเสาเสาอากาศต่อ มันก็จะเป็นเสียงซ่านะครับ ผมออกไป โอเคนะครับ อันนี้คือ radio นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกเลื่อนลงมา
O C R.
อ่า อันนี้ โอ ซี อาร์ สำคัญ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ ผมจะมา อ่า โอ ซี อาร์ นี้ก็สามารถที่จะสแกนหนังสือได้นะครับ ก็คือตัวนี้สามารถสแกนหนังสือได้แค่เป็นเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าภาษาไทยนี่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกับโปรแกรม โอ ซี อาร์ ของเรานะครับ โอเค
Web radio.
อันนี้ web radio นะครับ สามารถฟังวิทยุผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
Podcasts.
Podcast นะครับ ก็จะมีใครที่ชอบฟัง Podcast นะครับ อย่างพวก Apple Podcast อะไรเงี้ย ก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาได้ แน่นอนเราจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ
Library services.
Library Services นะครับ ตรงนี้จะเป็นการบริการของห้องสมุดในของต่างประเทศนะครับ ซึ่งบ้านเราถ้าใครที่มีรู้ที่อยู่ของอย่างเช่นของสำนักหอสมุดเบญจลัยเนี่ย เราก็สามารถที่จะมากรอกที่อยู่ของหอสมุดแล้วก็สามารถล็อกอินเข้าได้นะครับ ตรงนี้ในเครื่องที่เขาเตรียมมาให้เนี่ย มันจะเป็นของ Bookshare นะครับ เป็นของอเมริกันนะครับ เราลองเข้ามาดู
Online DAISY.
อ่ามันจะมี Online DAISY นะครับ มี
N L S Bard.
มี N เอ็น แอล เอส นะครับ อันนี้เป็นของอเมริกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเป็น
Bookshare download.
อ่า Bookshare Download เราสามารถดาวน์โหลด Bookshare ได้ด้วย แต่ว่าแน่นอนครับเราต้องเป็นสมาชิก Bookshare ก่อนนะครับ โอเค
Library services.
อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าห้องสมุดนะครับ เราสามารถ access ได้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีเป็นของเบญจลัยเราก็สามารถที่จะใส่เบญจลัยได้ด้วยนะครับ
Utilities.
โอเค utility นะครับ เรามาดูดู utility ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Record.
มีสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ
Color reader.
Color Reader นะครับ สามารถ เพราะว่าเครื่องนี้มันมีกล้องอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้ว เราสามารถที่จะให้ตัวนี้บอกสีเราได้ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากจะดูว่าสีเสื้อเราเป็นสีอะไรนะครับ เราก็สามารถกดถ่ายรูปมันก็จะบอกสีให้เรานะครับ
Memo.
Memo นะครับ วันนี้เราสามารถที่จะอัดบันทึกเสียงเป็น Memo ไว้ว่าไว้ได้ว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้าง หรือว่าเป็น Memo นะครับ
Calculator.
Calculator เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆอยู่แล้ว เพราะมันจะมีปุ่มเครื่องคิดเลขให้นะครับ เป็นเหมือนกับปุ่ม keypad อยู่แล้วนะครับ
Sense Dictionary.
Send Dictionary นะครับ อันนี้เป็นของอ่าเราต้องมากำหนด Dictionary ตรงนี้นะครับ
Alarm.
Alarm ตั้งปลุกนะครับ
Set sleep Timer dialog.
เครื่องนี้สามารถ set sleep timer ได้ด้วยก็คือ เวลาเราฟังหนังสือแล้วเรารู้สึก อยากให้มันปิดเองนะครับ มันสามารถตั้งค่าได้นะครับ
Initialize options.
Initialize option
Format.
นะครับ format นะครับพวกนี้
Upgrade.
โอเค upgrade นะครับ โอเค คร่าวๆนะครับ
Options.
ในการตั้งค่านะครับ option นะครับเลื่อนลูกศรลงมาก็จะมี
Global settings.
ผมจะไปแบบไวๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มารีวิวการใช้งานเนาะก็จะรีวิวว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างเฉยๆนะครับ ก็
Guide voice settings.
มีมี guide voice
Sound settings.
มี sound setting
Record settings.
record setting
Set date.
ตั้งค่านะครับ ตั้งวันเวลา
Bluetooth settings.
to setting
Set wireless LAN.
อ่าเราเห็นไหมครับ เราสามารถเชื่อมต่อ wireless LAN ได้ด้วยนะครับ ถ้ามี wireless LAN อันนี้ผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียด เพราะว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้ใช่ว่าเครื่องนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ
Set Braille display.
อ่าสามารถเห็นไหมครับ สามารถอ่านผ่านเบรลได้ด้วยนะครับ
ninety-six percent charged using battery.
โอเค เป็น status นะครับ ผมออกมา ผมจะไปแบบเร็วๆนะฮะ
Options. File manager.
โอเค ผมกลับมาที่ File Manager แล้วนะครับ นี่คือสเปคคร่าวๆของเครื่อง Blaze ET นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จาก Himink นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเคยใช้ Victor Stream ของ Humanware นะครับ ตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ Victor Stream นะครับ ที่ผมเคยเล่นมา ผมว่าตัวนี้กระทัดรัดกว่านะครับ แล้วก็ฟังก์ชันฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ คือสามารถฟัง internet radio ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอะไรล่ะ ฟังพอดแคสต์ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่มีข้อเสียอย่างเดียวนะครับ ก็คือไม่มีภาษาไทยให้นะครับ ก็ถ้าการใช้งานกันระหว่าง Evo อี สิบ กับตัวนี้นะครับ ผมว่าถ้าใครที่มีหนังสือไทยมีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะฟังไฟล์ภาษาไทยเยอะๆเนี่ย ผมก็ว่าอีกตัวหนึ่งน่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่ตัวนี้ดูฟีเจอร์แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองได้เยอะนะครับ ในในเรื่องของอที่เครื่องอื่นอย่าง Evo อี สิบ หรือว่า Victor Reader ไม่มีก็คือโหมดเขาเรียกว่า Scan Optical หรือว่า OCR นะครับไม่มีซึ่งแต่ว่าด้วยเครื่องนี้มันมีความจำกัดที่มันเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ OCR ได้ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ คือก็ก็แน่นอนครับยังอ่านไทยไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบก็คือตัวนี้ก็ก็จะเด่นกว่าในเรื่องของการใช้ OCR ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือจะดีกว่าหลายๆเครื่องตรงที่มันมีแค่ OCR เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับวันนี้ผมคิดว่า การรีวิวเครื่อง Blaze ET นะครับ น่าจะ ให้ความรู้กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดที่มี ความคิดเห็นหรือว่าอยากจะ ส่งคอมเมนต์นะครับ สามารถติดต่อเราได้ทางสำนักหอสมุดเบญจลัยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ